เอาในกลางทางเลยแหละครับ บัดเห็ดเผาะฝ้ายเนาะ
จ้ะ
ครับผม แม่นบ่แล้วจุกุอยู่นี่ ตัวใด ตัวอ่อน อ่อนบ่
อ่อนนี่จ้ะ
อ่ะ แม่นอีกเด้อนะ โอ้ เห็ดสีนวลเป็นฝ้ายเป็นใยนี่แม่นเลยครับ เพิ่นจะอีกลักของเพิ่นเนาะ นะ ดอกใหญ่เลย โอ้ ดอกอ่อน ข้างหลังนี่ นี่ นี่ แม่นเลย
แม่น
โอ้ย เอา นี่ครับ ดอกอ่อน พออีกแล้ว นี่ดอกยังอ่อนเลย
อ่อน
มือขาวๆนี่อ่อนเลย สังเกตมันก็ได้ เอ้า บ่มีอาวุธ ก็ใส่มือ
ต้องหน่อย
งัดเอาเลยครับผม โอ้ เป็นสัตว์เลยเนาะ โอ้ นี่ดอกอ่อนๆนะครับ ออกทางข้างหินเนาะ
จ้ะ
เอ้า บาด
เอาล่ะ
เป็นติ๊กกันเลยบาด
นี่ใหญ่แฮะ
โอ้ย มีดอกใหญ่งามครับผม
มันอ่อนอยู่เด้
เป็นเห็ดเผาะเด้อ ยังอ่อนอยู่เลยครับ นี่ พูน อุ้ย แม่นบ่ได้นี่ นี่ พูน อุ้ย ดอกเพิ่น ตาย พูน ใหญ่เอาไปหั่นละ มันเกิดขึ้นมาอีก พูน เอาขางกันไป นี่ ใส่ถุงเลย จะไปล้างน้ำห้องไหล น้ำห้องไหลแห้ง เอ้า ครับ นี่เห็ดเผาะ ฝ้ายล้วนเลย
สาม
ดอกอ่อนๆเลยครับ
สี่
โอ้ย ดอกอ่อนใหญ่
ห้า
หาเห็ดนำพลาญเนาะ เห็ดเผาะฝ้าย
แปดจ้ะ
โอ้ย แปดครับ จุก ยังมีอีกครับ ยังมีอีกช็อตอยู่ครับ เอามาช็อตก่อนก็ได้ ครับ ช็อตนี่ โอ้ย เพิ่นเป็นฝ้ายสีขาวเนาะ
จ้ะ มันรู้
ซูมไปเบิ่งไกลๆเลย พี่ อีกพี่ อีกพี่ โอ้ย ดอกใหญ่งามๆเลย
จ้ะ
นี่ดอกอ่อนเนาะ พี่ เบิ่งแหน่ติล่ะ นี่เป็นเงาอยู่ครับนี่ นะครับนี่ โอ้ย เห็ดเผาะเลยครับ โอ้ย ดอกเพิ่น ปาด โอ้ย เอาตัวเทิง เออ เอา พออีก นะครับ เก็บหม่องเดียว เอาขึ้นเบิ่ง พี่น้องเฮาเบิ่งเนี่ย เห็ดเผาะเนาะ โอ้
จ้ะ
สิเต็มถุงแล้วครับนี่ สิพอโลแล้ว โอ้ยเนาะ โอ้ มีแต่ดอกเห็ดเผาะฝ้ายครับ โอ้ย มีดอกใหญ่ โอ้ ดอกงามเลย โอ้ นี่ก็แม่นพี่
ตัวนี้
โอ้ นี่จะดอกใหญ่เนาะ โอ้ย มันๆ ครับมา เอ้า โอ้ แม่นแล้วพุ่น ถัดกันไปมันก็แม่น ถัดกันไปอีก ขอไปเรื่อยเนาะ
ขอไปเรื่อยๆ จ้ะ
ถือว่าออกหลายอยู่เลยครับ เห็ดเผาะฝ้ายเนาะ
แม่นค่ะ
ตามพลาญ ตามฮ่ม ฮังฮ่มขะยอมเนาะ ปราสาทเนาะ โอ้ ถัดกันไปอีก โอ้ยครับ โอ้ย ออกข้างหินข้างหยังไปครับผม อีก
ก่อนเดียว
โอ้ย อะหยังล่ะบัดนี้
ปาดเนาะ
มึงไงพี่น้องว่ามันไข่หยังนะพุ่น <laughs> เป็นขาวๆ เป็นใหญ่ๆ อยู่ โอ้ยเนาะ
สอง บู๊
มันโพด
สาม สี่
เห็ดเผาะแล้วครับผม ห้า โอ้ย เผาะฝ้ายเนาะ ปีนี้
หก
แต่ป่าไฟไหม้แน่ เพิ่นจังสิเป็นเห็ดเผาะหนังเนาะ
แปด
ส่วนมาก โอ้ โอ้ย ไข่ใหญ่เลย พออีกแล้วนะ พออีกบ่แม่ โอ้ย บอกเลย เอ้า อุ้ย มีแต่ไข่ใหญ่เนาะ เอ้า เก็บอีก แต่ว่าสังเกตดีก็บ่เห็นเพิ่นเนาะ
จ้ะ
เพิ่นจะเป็นใหญ่เป็นนูนๆ ขึ้นนะครับผม ลักษณะของเพิ่นเนาะ ที่รักมันเห็ดเผาะฝ้าย แม่นบ่
แม่น
นี่พี่ครับ โอ้ แม่นเลย
แม่น
เก็บเลย ดอกงามเลย โอ้ยเนาะ มาเห็ดเผาะเด้อครับมัน บ่ได้เอาสอนมานำเนาะ
ไม่บ่ได้เอาสอนมาค่ะ ไปหา
นะ อีกสอง คือว่าสองแล้วนะ โอ้ย
หนึ่ง สาม
สาม สี่ สี่ อุ้ย สี่ สี่ แม่นเบิดเลย
แม่นเบิดเลย
โอ้ย โอ้ย
โอ้ย สี่นะ
โอ้ย โอ้ย เห็ดเผาะกันเนาะ เห็ดเผาะเป็นเห็ดเผาะครับมัน รวมกันไปให้ยาวอีกแล้วเนาะ เก็บเห็ดเผาะนี่กะ เอ้าครับ ข้าจะเก็บเห็ดเผาะกับเห็ดละโงกกับเห็นบาดนี่ครับ เห็ดละโงกพะลานครับ เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้วครับ นี่เห็นแล้วนี่ เห็นสองจุ่มแล้วนี่ เห็ดละโงกเหลืองเนาะ จ้ะ เหลืองพะลานเนี่ยเป็นดอกบ่ใหญ่เนาะ
ดอกบ่ใหญ่
มันจะดอกบ่ใหญ่ปานใดเนาะ แต่มันจะออกเป็นหมู่เป็นหมู่นี่แหละครับ แต่เริ่มแล้วครับนี่
เยื่อนบ่จ๊ะ
มันเริ่มเห็นมาแล้วครับผม เอา โอ้
ดอก
เห็ดเผาะก็ดอกใหญ่ ดอกงามครับ อ่อนอยู่นะ
อ่อนอยู่
ดอกใหญ่นะ
โอ้ย ดอกใหญ่เด้นี่
โอ้ย ดอกเพิ่นครับ ดอกเห็ดเผาะ คำใหญ่ๆ เลยเด้ครับนี่ โอ้ สุดยอดหลาย เอ้า ออกไหลลงมาน้ำเลยเนาะ
โอ้ย
น้ำ ร่องน้ำไหลเลย พู้นน่ะ โอ้ ดอกเพิ่น อุ้ย โอ้ย มีดอกใหญ่ขาวๆ งามๆ เลย
พี่เด็ก พี่เด็ก
โอ้ย โอ้ย อยู่ ไม่เงาไหมครับนี่ จุ่มมุมอยู่ครับ แม่นเลยนี่ เนาะ เอา เลย พี่ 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 อุ้ย พี่
เดี๋ยว เดี๋ยว ท่านนี่ ท่านนี่ สองไข่ สองไข่
เอา เห็นบ่พี่ อุ้ย แบบใหญ่ๆ เลย
พูดอะ
โอ้ ดอก โอ้ย เนาะ ยังอ่อนอยู่เนาะ
อ่อนอยู่เลย
ดอกขาวอยู่ เอ้า เอาเบิ่ง มีแต่สามหรือสี่
ใช่เนาะ
พี่ พูด แม่นเบิดเด้น่ะ พูด สอง สาม
สี่
สี่ อุ้ย
สี่อีหลี
ยังคักหลายครับผม ครับ เต็มถุงเลยครับนี่ มันโลกว่าแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
เนาะ อีกสอง สองแฝดเลย แพ็คสอง
สองแฝด
โอ้ยเนาะ เป็นสัน เป็นสัน เป็นเงา เป็นโงนอยู่ครับผม ลักษณะของเพิ่นเนาะ เห็ดเผาะฝ้าย บรรยากาศตามพลาญเนาะครับผม หาเห็ดเผาะ เห็ดเผาะฝ้ายครับผม บรรยากาศสีครึ้มนะครับผม บ่แดดแฮงปานใดเนาะ เผาะอยู่เดินมันแปลนมันเนาะ
จ้ะ
อ่อนบ่ โอ้ย ยังน่าจะอ่อนอยู่นะ บ่ทันปานใดนะ ยังเงา
นี่ครับ
เงาหยา จิบมาเลย มาเลย สอง สอง โอ้ยเนาะ ออกนำพลาญเลย เห็ดเพิ่น ครับ ผลงานเก็บเห็ดเผาะนะครับ ก็ได้หลายครับ ได้แกงใหญ่เลย เกือบพอโลครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผม เอาไว้พ้อกันมื้อหน้าคลิปหน้าครับผม สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม